สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ยูทูบเบอร์ทุกคนทุกท่านนะคะ มื้อนี้คือเก่าพี่น้องมาเฮ็ดกับข้าวค่ะ พี่
อืม
เอาเอาหม้อมานี่ค่ะสิเลือก มื้อนี้เมนูเสนอเมนู แกงส้ม ดอกแคใส่ปลาปลายังไปเอาถั่ว
อาจจะ <coughs> ไปล่อเบ็ดมาหมด
ไปล่อเบ็ดมาไปเอารูปไปเอาปลามา <laughs>
ไปเนาะ
เห็นไหม หมู่บ้านนี่พอบ้านไปล่อเบ็ดได้ปลามาเป็นมาแกงส้ม
สอง
ปลาอย่างคะ เอามาโชว์หน่อยเร็ว
ไปรอบ
<laughs> ปลากระป๋อง
ไปรอบเบ็ดยังมือมาวานแดดก็ฮ้อนบ่ได้ซ้ำ
บ่ได้ยักตัว สุดท้ายบ่พ้นปลากระป๋องค่ะ
เพราะว่าทรงคืออากาศเปลี่ยนคือสิเป็นหวัดเป็นหยังเลยว่ะ
อากาศ
มาเฮ็ดแกงส้มดอกแค ใส่ปลากระป๋องมันยังแก้หวัดแก้หยังได้เพิ่นว่า
เพิ่นว่า
อืมเอาดูดูน้ำน้ำเดือดไป
เอาอะไรใส่ก่อน
ว้ายน้ำเดือดแล้ว
เราต้องเอาอะไรใส่ก่อนพี่
น้ำเดือดเดี๋ยวเอามะขามเปียกใส่ก่อน
มะขามเปียกใส่แล้ว
นี่เด้อ
โอเค
อืม ขามเปียก
ดอกแค
น้ำตาล
อืมเครื่องปรุง
น้ำตาลก่อนเลยอุ้ยน้ำตาลเหีย
น้ำตาลเหี่ยโอ้
น้ำตาลเหีย
นั่นละหวานดี ดอกแคพี่น้องไปเก็บมาสดๆจากต้น ดอกแค ดอกแคบ้าน
น้ำปลาร้าฝาแดงพี่น้อง
น้ำปลาร้าปรุงนัวแซ่บอร่อย
ใส่จักหน่อย
หลายเติบ
เดี๋ยว
จังนัวพี่ใส่หลายๆจัง
มันยังนัวเนาะเอาใส่ก่อนใส่หลายมันสิเค็ม
อืม ขาดอะไรคือน้ำปลาร้า <coughs> เอา
ย่า ใส่เลย
ขาดไม่ได้คือผงปรุงนัว
โอ้พอดีโอ้พอดีพอดี
โอ้
<laughs> เอาผักเสร็จไปเอาผักมาใส่
เดี๋ยว
ผักใส่เราจะได้ปิดฝา
อันดอกสลิดนิดนึง
ครับ
พี่ซาวช่วยไหม
เอาสาวเอามาใส่เลย
อืมยังเด็ดดอกเด็ดควนมันหน่อยเอาเอานี่ที่ใส่เนี่ย
สาวใส่เลย เอา เพิ่นว่ากินทั้งขวนตัวมันเป็นยา
โอ้ยเนาะ <laughs> เห็นว่าก็ได้
เอามาใส่เลย
เอามาเอาจานมา พี่ถือไว้เขาจะเอาให้ ล้างแล้ว
ใส่แล้วก็ปิดอู้
โอ้ยอุ้ย
ใส่แล้วก็ปิดฝาเดี๋ยวให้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 มันสุกก่อน
ดอกแคบ้าน ดอกแคมีประโยชน์พี่น้องเพิ่นบอกว่าเป็นยาแก้หวัดพร้อมนะ
น้ำน้ำอย่าสาดทิ้งนะ
เอาไว้ล้างมือ
บอเอาไว้เฮ็ดคอนเทนต์
โอเค
<laughs> โอ้อยู่ <coughs> เดี๋ยว
อันนี้ควรมัน
โอ้นั่นว่าเป็นยา ปิดฝาไว้ก่อนปิดฝาไว้ก่อน
ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ
อืม ให้ปิดฝาไว้ให้เขาเรียกอะไรว่าอุตีให้มันสุก ให้มันสุกไวๆ
ให้มันฟดก่อน ให้มัน <coughs> เอาดอกแคใส่ เอาเครื่องปรุงใส่ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลาร้าผงปรุงนัว น้ำตาล มะขามเปียก ใส่เรียบร้อยแล้วก็เอาดอกแคใส่
ผง ผงชูรส
เอาผงปรุงนัวไงผงชูรสก็อันเดียวกันแหละคุณพี่
นี่เออเออ แมน
อืม
แล้วก็ มะขามเปียกใส่ออกแต่ว่าถ้าถ้าเราจะทำแกงส้มเนาะ
อืม
เราเราต้องให้รสชาติมันได้เนาะออกเปรี้ยวนิดหนึ่งเปรี้ยวหวา
เปรี้ยวออกหวาน
หวานแล้วก็เค็มพอดีบ่ต้องเค็มมาก แต่ว่ายามยามเราเฮ็ดเฮ็ดนี่ตอนตอนเราชิมตอนแกงร้อนๆเนาะพี่น้อง สิบอกเลย เราไม่ต้องให้เปรี้ยวมากเอาเปรี้ยวหน่อยๆ
พอดีพอดี
หวานหน่อยๆแล้วก็เค็มหน่อยๆพอรู้สึกว่าแกงเนาะแกงที่เราทำน่ะมันตอนที่เราจะไปกินมันเย็นสักหน่อยเนาะมันจะออกรสชาติเปรี้ยวเพิ่มขึ้นแล้วก็หวานเพิ่มขึ้นแล้วก็เค็มเพิ่มขึ้นนิดหนึ่ง
แล้วก็นัวนิดนึง
นัวเพราะว่าสูตรเนาะเฮ็ดมาประจำเนาะเฮ็ดกับข้าวเราตอนร้อนๆนี่เราต้องว่าเฮ็ดให้อย่าเค็มมาก พอดีๆ คืออาหมวยชื่อยาวๆ
สวัสดีจ้าอาหมวย
สวัสดีเด้อครับ บ่เห็นกันหลายมื้อ
ไม่เห็นกันหลายวันเติบเลยนะเนี่ย
นี่
เออสบายดีค่ะยายสบายดีจ้า อาหมวยเป็นไงบ้างสบายดีไหม
แตกล้านไป
แตกร้านแล้ว
แตกล้านแล้วโอ้ดีใจด้วยนะเก่งเก่ง สุดยอดมาก
สบายดีจ้า
สุดยอดมาก
สวยของบ่าวฝ้ายแล้วเนาะทักทายจ้าอาหมวยคนสวยของบ่าวฝ้าย
อืม อันนี้
ของยายบัวหลวงด้วย
อันนี้สวยของบ่าวเขียด
<laughs> โอ้ my god
ตาสมศักดิ์ชื่อเล่นชื่อเขียดอันนี้ชื่อน้อย
เอาเสียง อืมไม่ค่อยเล่นบ้านแดงเอาไปเล่นบ้านไหนล่ะคนมาดูเยอะกำลังดังค่ะเนาะใช่ใช่อาหมวยกำลังดังกำลังปังเลยนะเนี่ย หืม กดไลค์คนแรกเลยขอบคุณค่ะอาหมวยคนสวย อาหมวยน้อยไต้หวันลูกลูกสาว ของพี่บ่าวฝ้าย อยู่บ้านดำค่ะโอ้ บ้านหลายหลังเนาะ
บ้านทางต่อต่อติ
แมน
บ่ได้ลงไปเล่นเนาะมันหลายช่องเนาะ
ยายก็เล่นแต่ช่องแดงกับช่องฟ้า พอดีลงคลิปเลยเห็นยายไลฟ์พอดีเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมอาหมวย เขาเรียกว่าบุพเพสันนิวาสเจอกัน
คืออาละวาด
บุพเพอาละวาสบุพเพสันนิวาสให้เรามาเจอกันอีกแล้วไง
ใส่บักพริกลงไป
ใส่พริกลงไปพริกเม็ด พี่ไม่ต้องปิดก็ได้มั้งไม่เห็น
เอาให้มันฟด
ไม่เห็น
อืมให้มันสุกไวๆ
อาหมวยกินข้าวหรือยังคะกินข้าวกับอะไรกินข้าวกับอะไรเราเธอถึงได้งามแสนงาม
<laughs>
เออ คนแก่คนแก่จากที่เล่นมาบ้านดำเห็นอยู่ช่องหนึ่งอ๋อ บ้านแดงคนแก่จะเยอะโอ้
อ่ะ
<coughs> คนแก่เยอะเหรอ
<laughs>
<coughs> ใช่ใช่ มั้งเนาะ ทักทายนะ ปลาทูทอดจ้าเมื่อคืนต้มปลานิลโอ้ กลางคืนกินต้มปลานิลตอนเช้ามากินปลาทูทอดเอามานี่พี่
ตาสมศักดิ์ก็กินปลา
อันนี้ตาสมศักดิ์ไปล่อเบ็ดเมื่อวานก็ได้ปลา ปลากระป๋อง แกงส้มดอกแคใส่ปลากระป๋องแต่ว่าต้องปรุงให้ได้ที่ก่อน อ๋อบ้านดำเด็กน้อยเล่นอืมเนาะ
อืม
ก็ใช่ ยายยายแก่แล้วก็เลยอยู่ช่องแดงไง <laughs> ทางโน้นฝนตกไหมอาหมวยทางบ้านยายฝนตก พายุบัวลอยเข้าโอ้ฝนตกอยู่สองสามวันสี่วันโอ้น้ำเยอะมากเลย
เราไปเฝ้าน้าพุ่นแล้ว
อ๋อเลยเงียบเนาะ เด็กมอต้นบ้านดำอืมเด็กมอต้นมอบ้านดำ เปิดเลยไหมวิธีเปิดนะคะ
อืมบาน
อ๋อเหรอไม่กล้าเปิดเดี๋ยว เดี๋ยวจะบาดมือสั่น ช่องแดงคนแก่คนแก่แต่ว่า คนแก่แต่ว่าเก่งนะเก่งเหรอ ตกอยู่ค่ะหยุดแล้วอืมทางนี้ก็เหมือนกันตกแล้วหยุดแล้ว สีสันกำลังได้ ค่อยๆเท เหรอ
เอานี่เทก่อนตอนใส่ทีหลัง
เอามาถือมาถือ อ๋อตอนยังไม่ใส่
พอใส่มันจะเละ
ปลากระป๋องแน่นเต็มป๋องเลย
ให้ผักมัน
ตอนลงโปรไฟล์คนดูตอนนี้สองร้อยโอ้ดีใจด้วยดีใจด้วยทำไปเรื่อยๆ ทำใจมุ่งมั่นเดี๋ยวก็สำเร็จเหมือนยายก็เหมือนกันยายโอ้ยขอบคุณค่ะไม่ดังไม่รู้จะว่ายังไงเด้อบ้านดำค่อยโอ้ สติ๊กเกอร์กบหัวเราะด้วยนะเนี่ย ยายเล่นแต่ช่องแดงนี่แหละ บ้านดำยายไม่ไปไม่ไปเข้าไม่ไม่เข้าไปยายทุ่มเทให้บ้านแดงสุดๆเลย <laughs> ทุ่มเทให้บ้านแดงสุดๆเลยยาย เขาขอคุยเยอะแต่ไม่ได้คุยกับใครคุยแต่ เอฟ ซี โอ้ธรรมดาแหละคนสวยอะเนาะไปตรงไหนก็มีแต่คนอยากคุยด้วยก็ก็สวยไง คนสวยใจดี มีแต่อมวย เอฟ ซี ก็เยอะ ที่ข้างบนสูงไปไหมเนาะ
ไม่สูงหรอกอืม
เหรอ ปลากระป๋อง
ให้มันสุกดีๆแล้วยังค่อยใส่ปลากระป๋องใส่ปลากระป๋องก็เสร็จเลย
อืมเหรอ อาหารเลิศ <laughs> มีแต่ผู้ชายมาดู <laughs> ผู้หญิงก็ดูเหมือนกันแหละมั้ง <laughs> ก็คนสวยเนาะผู้ชายธรรมดาแหละผู้หญิงกับผู้ชายเป็นของคู่กันเนาะถ้าเห็นคนสวยผู้บ่าวก็จะเข้ามาเยอะไง ธรรมดาเนาะคนสวยเนาะคนสวยแล้วก็ใจดีด้วยไง ผู้หญิงไม่เยอะ อืม ใช่ใช่ถ้าคนสวย ถ้าผู้หญิงลงลงแล้วผู้ชายเห็นเขาจะชอบดูเพราะผู้หญิงสวยไง แต่ถ้าเป็นของผู้ชายใช่ไหม ผู้หญิงก็จะเข้าไปดูช่องของเขาไง เพราะว่าสลับกันเนาะผู้ชายกับผู้หญิงเป็นของคู่กันอยู่แล้ว
ของคนหล่อเขายังเข้าไปดู
แต่ผู้หญิงก็ชมว่าสวยค่ะอืมใช่ ขนาดยายเป็นผู้หญิงด้วยกัน ยายก็ยังว่าอาหมวยสวยอยู่เลยนะ อืม ก็คนสวยทำยังไงก็สวยเนาะอ๋อแกงอันนี้ใส่ ใส่เครื่องปรุงแล้วก็ใบนางรักด้วย เอามาให้เขาเด็ดสิเอามาใส่ตรงนี้
เด็ดแล้วเด็ดแล้ว
เอามาล้างใส่น้ำนี่อีกพี่ซาวมาซาวมาใส่หม้อนี้ แล้วก็ต้องใส่ใบนางรักด้วยตอนสุดท้ายตอนจบ
อืม
หอมหอมทักทายนะคะ ทักทายนะคะ คุณภาษาอังกฤษ <laughs> ทักทายจ้า อ๋อ แคปมา พ่อจะว่าลงทำไมไร้สาระ โอ้ ธรรมดาเลย ไม่ไร้สาระหรอกเราทำเพราะว่าใจเรารักเนาะ คนชอบก็จะว่ามีสาระ คนไม่ชอบเราเขาก็จะว่าเราไร้สาระ ก็ไม่เป็นไร
ปัญ ไร้สาระปัญญาอ่อน
เออ บางคนก็ว่ายายปัญญาอ่อนไร้สาระปัญญาอ่อนก็เหมือนกัน พ่อไม่ให้ลง <laughs> ก็พ่อหวงละมั้ง อ๋อเพราะว่าผู้ชายจีบหลายพ่อหวงไงพ่อก็ไม่ให้ลงพ่อหวงช้อนเล็กแต่เอามาอยู่นะ
โอ้แซ่บแล้ว ตอนใหญ่นี่มันยังแซ่บ
เอามาซิมเวลาซิมเอาช้อนน้อยใส่ช้อนเอาไม่ใส่ก่อนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันเดือดปั๊บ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 ใส่เสร็จเลย
ให้มันเดือดให้มันให้มันฟดปั๊บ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 ก่อนฟดน่ะ <laughs> ผู้ชายชอบหลายผู้หญิงผู้หญิงสวยเนาะผู้ชายก็ชอบผู้ชายก็ชอบมาเบิ่งคนสวยใจดีใครก็อยากมารู้จัก
โอ้สี่โมงครึ่งแล้ว
อืม มาอืมจะเอาใส่ไหมเนี่ย
โอ้โห
เอา
เลิกยัง อืมมีตกน้ำเนี่ย
อืมเขาไม่ให้ทำให้ตกหรอกพี่มันเข้าไม่ได้
โอ้ยนั่น
จะเข้า
โอ้ยผมสุดท้ายพุ่น
ช่อง พี่เมนูสองเมนูนะอันนี้สุกถ้าสุกแล้วเราก็เอากระทะอันนั้นมาตั้งแล้วเดี๋ยวเขาจะนั่งเราตรงนี้เอาไส้กรอกมาทอดโอเคไหม
อืม
ฮะ
ต้องตักใส่หม้อเอาหม้อไหนมาตัก
แค่นี้
เออ
หม้อนั้นได้ไหม
เออเอาหม้อนั่นแหละแล้วลงค่อยเทใส่ไปได้
อืมก็โอเคอยู่นะกินทั้งวันเลยเด้อกระทะใหญ่ <laughs> ใช่ใช่กระทะใหญ่ใส่เยอะเลยยายกินข้าวสวยหรือข้าวเหนียวยายกินข้าวเหนียวแต่แต่ตาเขียนน่ะกินข้าวเจ้า
ไทยโคราชนี่
ไทยโคราชกินข้าวเจ้าบางวันก็กินข้าวเหนียวเหมือนกันเลยกินได้ทั้งเจ้าทั้งเหนียวแต่ส่วนมากยายจะกินข้าวเหนียวเพราะว่ายายเป็นคนอีสานกินข้าวเหนียวแล้วมีแรงกินข้าวเจ้าแล้วบางทีกินยายกินไม่ค่อยอยู่ท้อง
มันอยู่อะไร
อยู่ลำไส้
<laughs> โอ้ป๋องนี่ได้สี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่อันสี่ตัวคนละสองตัว
เอาผักใส่
อืมใส่ผักนางรักใบนางรักหอมหอมซิดคักไรปุ่นหอมหอมเมนูโปรดเมนูอีสาน อืม
เนาะ
โอเค
เออ
อืม
รู้จักโลดเนาะ
อืม อืม
พอเปิด
เออ ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวแวะมากินนำกันนะจ๊ะเด้อแกงส้มดอกแคใส่ปลากระป๋อง อร่อย ก็เอาช้อนใหญ่ตักออกมาแล้วเอาช้อนน้อยตัว
อืม
โอ้ยเนาะ
เอาจังซี่นะ
เออ
เอาชิม
เออ นั่นละจังซี่ละ
ต้องใช้ช้อนกลางเลย
อืม ต้องใช้ช้อนกลาง
<laughs> หัว
อืม
เอามา
น้ำตาลอีกนิดนึงได้ไหม
เจ้าหมอมา อู้ หวานพอดีเจ้าหม้อมา
หม้อนั้นไม่หมดหรอกพี่
อันนั้นน่ะหม้อนั่นน่ะลูกนั่นน่ะ
ลูกนี้ก็ได้ เดี๋ยวไปเทน้ำออก
อืม อืม มันไม่บอกอย่าง
พี่น้อง ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวมากินนำกันเด้อจ้าเด้อ
เอาหม้อมา
ทักทายนะ
เอาหม้อมา อืม
ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวก็แวะมากินนำกันเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ บรรยากาศ ก็สิร้อนแหน่เพราะว่าฝนฝนบ่ตกฝนตกมาได้สี่ห้ามื้อพายุบัวลอยมา ตอนนี้พายุบัวลอยเริ่มหนีแล้ว บัวหลวงก็ขอบคุณทุกคน ที่เข้ามาในไลฟ์เด้อจ้าแล้วก็ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่แวะมา ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์ให้ช่องของบัวหลวง จันอ่อนนะคะ
เรียบร้อย
ฝากเป็นกำลังแรงใจไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องชาว YouTube เนี่ยเด้อจ้า เอาสำหรับมื้อนี้บัวหลวงก็สิลงไลฟ์แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันนะจ้าสำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ